หัวสีมันแบบนึกออกไหม
Get you whatever you want. I'll settle for nothing.
เพื่อนทางงานแต่เพื่อนก็ต้องมีแบบทาบำรุงบ้างนะคะ
ทาใช่ไหม
ต้องทานิดๆในตอนเช้าพี่ก็ใช้ตัวเนี้ยคู่กันเลย
ไออออันนี้คือเท่าไหร่
ตัวนี้ลดแล้วเดี๋ยวลดแล้วลดอีกลดวุ่นวายไปหมดนะคะ
ลดวุ่นวายไปหมด
ก็จะอยู่ที่ประมาณสามพันกว่าบาท
โอ้โหตายแล้วลดวุ่นวายหมดเลย
เออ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 
แต่พูดไง
ขอขอบพระคุณมากแล้วถ้าไม่ลดวุ่นวายอะคะ
สามพัน สี่พันหกค่ะ
อ๋อสี่พันหก
ถ้าพวกวันวันจันทร์ที่มาซื้อเนี่ยจะสี่พันหก
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้ลดไม่อะไรเลย แต่นี่เหลือสามพันกว่าบาทเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมพอเราทาปุ๊บเห็นไหมคะหน้าดูสว่างขึ้นพี่บอกไม่เห็นค่ะดูไม่รู้
เออไม่เห็นเออ
ดูไม่รู้เรื่อง
เนี่ยต้องให้พี่เข้ามาดูนะคะ
ไหนไหนดูสิคะ
นี่เขากำลังถ่ายทำ vlog อยู่นะ
อ๋อเขากำลังถ่ายทำอยู่
โทษนะคะเดี๋ยวเอียงให้กล้องค่ะเอียงให้กล้องเนี่ยเห็นไหมคะ
เออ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 
อ่ะถูกไหมหน้าดูเงาขึ้น
อ๋อมันก็แน่อยู่แล้วมันมันมีอะไรลงอ่ะใช่ไหมแต่มันดูดีใช่ไหม
เธอเธอแต่มันมีความวาว
มันมีความเงามันมีความใส
เออ
มันมีความเอเกิดขึ้น
เออ
แต่จริงๆเวลาใช้อันนี้ต้องควรใช้แปรงปะปะอะไรนะคะ
ไม่ควรใช้แปรงค่ะ เราใช้มือได้เลยค่ะอันนี้น้องบัวทำเพื่อความ hygiene
ใช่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 
เออความ
นะคะ
ใช่โอ
ความ
ไฮยีนความ
เคใช่ค่ะ
hygiene ต่างๆต่างๆนะคะ
อ่าได้ค่ะ
มันจะได้เห็นต่าง
ในตรงนี้ วันนี้เราก็มาซื้อกันแบบ
บ้าจะเออ
ใช่ใช่ใช่
ว่าแบบแบบเพลิดเพลินนะคะ
สนุกสนานเออเออเชิดเพลิดเพลิน
ใช่
ในวันหยุดนะคะ
อยากจะได้ลิฟต์ในการแถมมากเลยอ่ะ
เออค่ะค่ะในส่วนนี้นะคะ
มีไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูนะคะขออนุญาต
แถม
recheck เบื้องต้นก่อนนะคะ
ตอนแรกคุณบอกออนไลน์คุณแถมใช่ไหมคะ
ออนไลน์แถมค่ะแต่เราเป็นเป็นสีเอบูล่าเฮาส์ค่ะสีไม่เก๋
เออ
แต่ว่าทางทางเนี้ยเราดีกว่าออนไลน์เพราะเรามีลดลดแลกแจกแถมเยอะกว่า
อื มลดเท่าไหร่คะห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะคะ
สิบสี่คุณพี่แล้วเดี๋ยวลดอีก
แล้วถ้าเราเราใช้เอ็มการ์ดมีลมไหมคะ
อันเนี้ยลดแล้วเอ็มการ์ดเนี่ยอันนี้คือจะเอ็มการ์ดไม่เอ็มการ์ดที่ฉันลดให้เลยเพื่อเป็นการให้คุณซื้อ
อ๋อ อ๋อ
อืม
คือประเด็นคือถ้าทำแล้วไม่ซื้อก็คือจะเราจะปะ
ไม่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 ค่ะดิฉันเป็นพนักงานที่บริการด้วยจิตใจ
เออ
แล้วก็ด้วยความจริงใจ
เออ
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ก็อยากให้ซื้อ
นิดนึงเสียงกระชากนิดนึง
ซื้อ
เอ้ยคุณพี่เออดูสินะ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
แหมมันก็อยู่แล้วเนาะเออ
ควรจะต้องมีทาครีมบำรุงบ้างนะคะเนี่ย
ไม่พอมันทาเสร็จแล้วมันจะใส
เออเออเออแต่บางทีแต่บางทีก็ผัดทาตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว
ไหนดูซิดูซิ
เออทาตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่าไม่ทาตัวนี้ตัวเดียวก็ยังดีกว่าไม่ทาอะไรเลย
ก็กับแป้งได้ใช่ไหม เออ
เออเออ
เออใช่ไหมล่ะเออ
ไหนตัวนี้ตัวนี้ไหนไหนโชว์ผลิตภัณฑ์เขาสิคะ
มันคืออ่านว่า
ออกรู
ออคูชนะคะออคูช
อืมแล้วนี่ทาแป้งให้หน่อยเช็ดแป้ง
ตายแล้ว
อ่ะพี่ดูสิเสร็จแล้ว
แต่แป้งฉันคง
ลาส
แค่เนี้ย
ไม่ซื้อนะคะฉันใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรทาให้เล่นๆทาแกล้ง
อ๋อโอ
ทาแกล้งๆ ดีไหมคะ
ๆเนี่ยดูสิ อ่ะกับ้ฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยพี่ดูสิ
ย เออ
อันนี้ก็ต้องดีสิอันนี้ก็ยี่ห้อประเทศเดียวกันนะคะ
เออ
ไม่ค่ะ
เออประเทศ
อันนี้ดีที่สุด
ประเทศเดียวกันนะ
อ่ะได้ไหม
เออได้ได้
เออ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 
ไม่ลองปิดไฟดูดิ
ปิดไม่ได้อ่ะพี่ทำอย่างนี้
ไม่อ้าว คุณเป็นคนละเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
มัน มันปิดไม่ได้
เคาน์เตอร์
เป็น low-tech เป็น low-tech
เคาน์เตอร์คุณอะไร
ถ้าปิด
อ่ะเธอ
อ่ะ
ไฟกูปิดทั้งร้านเลยนะ
ดูหน้า
ขอบคุณค่ะคุณอะไรอ่ะเคาน์เตอร์นะเขายังมีไฟหรี่ไฟอะไรเธอเปิดแกล้งเปิดอะไรอ่ะเออ
อ่ะแบบ ไม่มีไม่มี
ไม่มีอันนี้ปิดปิดปิดหมดเลย
เออเออเออ
เป็นปิดปิดร้าน
เออ
เออ
ร้านดับเลยนะอืม
ขอบคุณค่ะดับไปเลย
ร้านดับโดนโดนค่าปรับด้วยนะ
ก็ต้องเอาแหละ
ไม่สวยไหมล่ะ ต้องให้พี่เขาแนะนำเนี่ย
คือหน้ามันก็เห็นชัดว่ามันเออใช่ใช่
มันก็ bright ขึ้นนะถูกไหมล่ะก็มันก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่าไม่ทาอะไรเลยแบบคุณว่าเออก็ดีกว่าค่ะคุณพี่เอา
มาดามจะนานจะจะซื้อซื้อสองหรือซื้อหนึ่งคะ
มาดามตอนแรกอากาจะซื้อแค่หนึ่งแต่คือเขาแนะนำเออ
แต่ถ้าน้องเขาจะมีของแถมจะมีสรรพสิ่งคุณให้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยว่าคุณที่คุณที่แถมมาแถมอะไรคะ
ได้เลย
จริงๆอากาจะซื้อหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเธอไม่ทาบำรุงเธอมีอันนี้บ้างเธอก็ดีนะอย่างน้อยมันก็มี
ติดไว้ใช่ไหมอืม
มันลง primer ไปก่อนแบบที่เป็นเครื่องสำอางนะคะ
ปกติกันลงเหรอ
ลง
เอาเหรอไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ต้องลงสิคะไม่งั้นไม่งั้นสิวก็จะยิ่งเกาะเข้าไปในรูขุมขน
อ๋อเหรอไม่ทราบเลยอ่ะ
เราต้องมี primer
มาดามปันใจแต่ถามว่าลิปอ่ะชอบลิปของเขาจริงๆกลายเป็นดีกว่า
เดี๋ยวพี่ย่อยเดี๋ยวปิ้นให้เดี๋ยวปิ้นให้
คุณพี่รักคืออะไรคะ
ลิปสติกค่ะ
ไม่มันเป็นรุ่นอะไรรุ่นไหนรุ่นอะไร
ลูชบูตูรุ่นนี้เป็น signature ของเรา
อันนี้คือแถมเหรอหรืออะไร
ใช่ค่ะใช่
ไม่คุณมีสีแดงสดไหมเดิมคุณพี่ก็ใช้อันเนี้ยแต่เป็นสีแดงสดแบบอิงอ่ะ
มีแดงสดมีเป็นมีมีมีดาวใช่ไหม
ใช่ ถ้าแถมนะ
โรค่ะ
ขอแดงสด matte
แดงสดแมทมีค่ะ
แบบนางแบบ เอาแบบนางแบบ
นี่
แล้วเติมให้ดิฉันด้วยว่าเหมือนนางแบบไหม
อะอันนี้ไม่เอา
เออ แล้วแนะนำว่าคุณเป็นใครว่าจะแบบว่า
เอาไปเลยแดงสดนางแบบอ่ะแดงสดนางแบบ
แดงสด
วุดวือมากค่ะวุด
กับ
อันนี้อันนี้รุ่นใหม่ปะ
วือ
รุ่นใหม่ค่ะ
เพราะว่าปกติใช้ไอ้รุ่นใหม่เนี้ยเนาะขนาดนี้แล้วเหนื่อยเดิน
อ่ะก็คือ ไปเดิน
Japan Town เหนื่อยมาก
ไปเดินไหนมาคะเนี่ย
เจแปนทาวค่ะ
เป็นแจเป็นเท้าแหละแล้วซอยข้างเอ็มโพเรียมเนี่ยค่ะ
แล้วกะจะไปซื้ออีก
ซอยซอยข้างเอ็มโพเทียเนี่ยค่ะ
เออซอยข้างๆคุณเนี่ย แล้วตอนแรกกะจะข้ามไปเอ็มเรียไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่ง
แล้ว
ขี้เกียจเดินเห็นแบรนด์คุณแบรนด์นี้
มันดูอลังการงานสร้าง
เคยใช้ลิปแบรนด์คุณดี มาสคาร่าแบรนด์คุณดี ดิฉันก็เชื่อว่า
อืม
foundation แบรนด์คุณก็น่าจะด
พนักงานดีไหมคะ
โอ้
ี
พนักงานก็ดี
พนักงาน
พนักงานพูดถึงอีกแบรนด์หนึ่งเขาเอาใจมากกว่านะ
เอาเหรอ
เออ เพราะคุณที่เป็นสมาชิกแบรนด์นั้นอะ
ของหนูก็เอาใจนะคะ
เออพรีเมียมของคุณก็พรีเมียมพอๆกัน
อีกนิดนึงจะนวด แต่หนูจะนวดให้แล้วค่ะตอนนี้
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการเอาใจให้ให้มากกว่าทำด้วยนะคะเพื่อความประทับใจหนูจะเติมลิปให้เอาลิปเอาลิปอันนี้
สีสีแดงนะคะ
แดงให้แซ่บไปเลย
สีแดง เออแต่แดงทาแดงสุดอยู่แล้ว
นี่ เลิศ
แต่ดูดิมันถลอกแล้วขี้เกียจเติมแล้ว
ยินดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเติมให้คุณนะคะ เพื่อเป็นการเอาใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากเลยมิ
สิคะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ถ้าสวยได้แบบคุณคนแต่งได้ยิ่งดีเนาะ
อุ้ยไม่ค่ะ สวยกว่าเยอะค่ะคุณพี่
โอ้โห นี่ดูสิคะเทคนิคการขาย
แล้วเกลี่ยอีกนิดนึง ไม่ค่ะแล้วอันนี้เราก็ ลูกค้า
ให้เกียรติลูกค้าเนาะ
ไม่ค่ะ ลูกค้าก็สวยด้วยจริง ๆ จริง ๆ ที่ปากสวยนะอีกนิดนึงค่ะ แต่น้องบัวแนะนำอย่าลืมทานะเอาไปเอาไปก็ไปทาตอนเช้าทุกวัน
ได้ค่ะ คุณบัว
น้องบัวขอ refresh ผิว
ปกติใช้บริการที่ชิดลมนั่นแหละ ตอนนั้นก็คือลองซื้อแป้งให้ของขวัญวันเกิดคุณแม่ แล้วก็ไปประมาณอยู่ดีซื้อมาสคาร่าให้ตัวเอง ก็ว่ามาสคาเคยใช้ถามว่าติดใจแบรนด์เนี้ย ตอนนั้นใช้ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรที่เขียนตาสมัยก่อนมันฮิตเขียนตาดำเนาะเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อืม อายไลเนอร์
อายไลเนอร์ใช่ค่ะอายไลเนอร์ Black Ink ของเขาอะเชื่อไหมติดทนดีมากคือหน้าเยิ้มยังไงก็ไม่เป็น
อืม
และใช้มาสคาร่าของเขาอะไปเล่นกีฬายังไงก็ไม่แพนด้า
อืม
แต่อยู่มาวันหนึ่งเดินไปอีท่าไหนไม่รู้อยู่ดีแพนเอง แต่ก็ไม่เป็นไรแต่คือรู้สึกว่าคุณภาพมันก็ยังดีอ่ะก็เลย
อืม
ก็ก็ยังใช้ Yves Saint แล้วก็ใช้ลิปสีแดงแบบเขาเรียกว่าอะไรสลับกันไปกับชาแนล
ไหนแนะนำให้เขาบ้าง อืม
เพราะว่าเป็นไอตัว ink อย่างเงี้ย ink อย่างเงี้ยของเขาใช้ดี แต่มันจะออกโทนส้มแดงอมส้มมาดามก็ชอบนะคะ ใช้สลับกันไปตัวเนี้ยเอ่อถามว่าตัวตัวตัว ink เนี่ยติดทนกว่าของชาแนลนะชาแนลยัง ink ยังไม่ค่อยทนเท่าไหร่จะต้องเป็นลิปเนื้อ matte อะที่เป็นแบบว่าเป็นปากกาเขียนอะอันนั้นอะติดทนกว่า แต่เราก็เออสับๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันก็แบรนด์พรีเมียมของฝรั่งเศสทั้งคู่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำสับไปสับมาก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
อา ๆรับของค่ะ รับของค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราบอกสักครู่
ได้
อืม
เออแต่ว่าน้องสาขาที่ emquartier นี่ก็แนะนำดีชื่อน้องอะไรนะเมื่อกี้น้องฟ้าป่ะ
บัวน้องบัว น้องบัวน้องบัว
น้องบัวขอโทษเปลี่ยนชื่อให้เขา
น้องบัว น้องบัว
อ๋อเขาบอกเขาลูกครึ่งนางฟ้าเนาะมาดามก็เลยสับสนนิดนึงพอเขาแต่งหน้าให้แล้วก็เออก็โอเคอ่ะเพราะว่าตอนนี้คนมาแต่เมซงคริสติเน่
อื
มาดามก็เล็งเสื้อไว้แล้วล่ะเดี๋ยวก็รอว่าถ้าสองตัวลดสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะมาซื้อกับเพื่อนแต่ว่าสองตัวลดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไว้ก่อนค่ะไว้เครื่องสำอางก่อนดีกว่าเนาะ modify หน้าเราก่อน
อ ๆ อือๆ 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 อือๆ อืม อืม
บ๊ายบายค่ะ